อันยศศักดิ์ชื่อเสียงเพียงความฝัน ฝ่ายรูปโฉมโนมพรรณฉันบุปผา อันชีวิตเปรียบหมายเหมือนสายฟ้า อนิจจาไม่ได้มีจีรังการ อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันความดีทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 4 เหตุผลที่บอกว่าคนโลกส่วนตัวสูงมีแรงดึงดูดมากกว่าคนทั่วไป ท่านผู้ฟังครับ เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าทำไมคนที่เป็น introvert หรือคนที่โลกส่วนตัวสูงนั้นก็มักจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้คนอยากจะเข้าหา ก็ลองมาพิจารณาดูถึง 4 เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ครับ ที่บอกว่าทำไมคนที่โลกส่วนตัวสูงนี้ เหตุใดจึงได้มีแรงดึงดูดสูงกันนัก ก็ลองมาพิจารณาถึง 4 เหตุผลดังที่จะได้นำเสนอดังต่อไปนี้ครับ เหตุผลในข้อที่ 1 ก็คือสมองของพวกเขานั้นสามารถจะตัดสินใจได้ดีกว่า และจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในปี 2012 ก็พบว่าชาว introvert ก็จะมีสมองที่เป็นเนื้อสีเทา ที่อยู่ในสมองในส่วนที่ใหญ่กว่าสมองของชาว extrovert ซึ่งสมองในส่วนที่ว่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการตัดสินใจ หรือก็เปรียบเสมือน CEO ของสมองนั่นเองครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนโลกส่วนตัวสูงนี้ ก็มักจะคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องการสัมสอนทางเพศให้เห็นครับ เหตุผลที่2ก็คือพวกเขานั้นก็มักที่จะชอบคิดก่อนที่จะพูด ก็ได้มีนักจิตวิทยาที่ได้อธิบายเอาไว้ครับว่า คนที่โลกส่วนตัวสูงนี้ก็มักจะคิดก่อนที่จะพูดโต้ตอบทุกครั้ง พวกเขาจะคิดอย่างถี่ถ้วนว่าควรพูดอะไร อะไรที่ควรตอบไปแบบไหน ให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุด และนั่นก็คือข้อดีที่ทำให้คนพวกนี้ก็กลายเป็นคนมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดทางเพศ จากการสำรวจนั้นก็พบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็มักจะชอบผู้ชายที่พูดน้อยๆตอบสั้นๆแต่ตรงประเด็น มากกว่าผู้ชายที่พูดไปเรื่อยครับ ข้อที่ 3 ประสบความสำเร็จเป็นผู้นำมีผลงานดีๆนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาก็สามารถจะใช้พลังที่มีผลิตผลงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของคนที่ชอบเข้าสังคมนั้นก็มักจะเป็นพวกที่ชอบมีปากมีเสียงชอบพูดชอบออกความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่ แต่ทว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของผลงานส่วนใหญ่แล้วชาว introvert ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า และก็ได้มีผลงานวิจัยตีพิมพ์เอาไว้ที่ได้ทำการเก็บข้อมูลพนักงานจำนวน 17,000 คน และ CEO อีก 2,000 คนก็พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของ CEO นี้ที่เขาประสบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้น เขาก็มักที่จะเป็นพวกโลกส่วนตัวสูง และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเหล่าคนมีชื่อเสียงอีกมากมายหลายคนครับที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งก็ล้วนเป็นชาว introvert หรือคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ก็อย่างมหาตมะคานธี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ วอร์เรน บัฟเฟตต์และ J.K. โรลลิงเป็นต้นครับ ข้อที่ 4 เก่งในเรื่องเซ็ก และจากการศึกษาก็พบว่าคนที่ชอบเข้าสังคมนี้ก็จะมีเซ็กบ่อยกว่าคนที่โลกส่วนตัวสูง จากข้อมูลผู้ชายที่ชอบเข้าสังคม ซึ่งโดยมากนั้นก็มักจะมีเซ็กเฉลี่ย 5 ครั้งต่อเดือน ในขณะที่ผู้ชายโลกส่วนตัวสูงนี้เขาก็มักจะมีเซ็กเฉลี่ยเพียงแค่ 3 ครั้งต่อเดือน ถึงจะไม่บ่อยเท่าแต่ก็เป็นเซ็กที่ดีและมีคุณภาพ และก็ทำให้คู่นอนของเขานั้นพึงพอใจได้มากกว่าครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขออนุญาตมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์กันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 10 ลักษณะคู่ครองที่เหมาะกับสาวโลกส่วนตัวสูง ท่านผู้ฟังครับ ในยุคสมัยนี้นั้นก็เชื่อว่าท่านสุภาพสตรีหลายๆท่าน ก็คงจะมีความคิดที่ว่าการที่จะหาแฟนให้ได้สักคนนั้น หลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าจะต้องเป็นสาวที่แรงๆมั่นๆกล้าไว้ก่อน ก็ในทำนองที่ว่าด้านได้อายอด ก็จึงอาจที่จะเป็นเหตุที่ทำให้สาวขี้อายนั้นหรือที่เรียกว่าสาวโลกส่วนตัวสูงก็อาจจะรู้สึกผิดนิดๆซึ่งก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจว่าเราก็อาจจะไม่คู่ควรกับใครเลยมั้งในโลกนี้ ก็ต้องขอให้ได้หยุดความคิดอย่างนั้นไว้เสียก่อนครับ ก็ขออย่าเพิ่งได้คิดแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงก็สามารถจะมีคนมารักมาชอบได้ครับ ก็ใช่ว่าโลกนี้จะมอบแต่คู่รักที่เป็นสาวเฟียสซะหน่อย แล้วคนแบบไหนกันที่เข้ากันได้ดีกับสาวโลกส่วนตัวสูงก็ลองมาพิจารณาดูกันครับ และคนที่เหมาะกับสาวโลกส่วนตัวสูงในประเภทที่หนึ่ง ก็คือเป็นคนที่รอบรู้ช่างสรรหาเรื่องมาชวนคุย ก็ในเมื่อคนหนึ่งเป็นคนที่คุยไม่เก่ง ก็จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ที่อีกคนก็จะต้องชวนคุย ก็เพื่อเป็นการสร้างและสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเงียบกันทั้งคู่ เริ่มต้นต่างคนต่างคุยน้อย โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป มันก็จะริบหรี่มากครับ ประเภทที่2ก็คือมีทัศนคติที่ดีในความแตกต่าง ก็ถ้าหากว่าคนหนึ่งนั้นก็เป็นคนที่คุยเก่ง แต่อีกคนก็เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ ก็ถ้าชายหนุ่มไม่เข้าใจและยอมรับในความแตกต่างตั้งแต่แรกไม่ได้ ก็ไม่สมควรที่จะเข้ามาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ก็เพราะว่าในระยะยาวนั้น ปัญหาในชีวิตคู่มันก็จะมีมากกว่าแน่นอนครับ ก็หากไม่มีทัศนคติที่ดี ไม่รู้จักมองโลกในแง่ดี ไม่มีเหตุผล ชีวิตคู่มันก็ล่มเอาง่ายๆแน่ๆครับ ประเภทที่3ก็คืออดทนกับความเงียบและความช้าได้ นั่นก็เพราะว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงโดยมากนั้น เขาก็มักจะคุ้นชินกับกิจกรรมที่ทำอะไรด้วยตัวคนเดียว หรือชินกับวิธีสโลไลฟ์ก็คือทำอะไรยืดยาดสักหน่อย ก็อย่างเช่นว่าชอบที่จะอ่านหนังสือคนเดียวเงียบๆ เล่นเกมคนเดียว หมกตัวอยู่แต่คนเดียวในห้อง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะเข้ามาเป็นแฟนก็จะต้องอดทนให้ได้ ก็ถ้าหากสาวโลกส่วนตัวสูง เขาได้ทำอะไรช้าไปนิดหน่อย หรือเงียบหายไปสักระยะ ก็เพื่อจะทำอะไรบางอย่างอยู่ ใครที่ใจร้อนใจเร็วก็อดทนไม่ได้แน่นอนครับ ข้อที่4ก็คือมีเหตุผลพอให้ได้ถกเถียงกัน ก็เพราะว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงโดยมากนี้ เขาก็มักจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนที่สื่อสารเก่งผ่านข้อความหรือรูปภาพ ซึ่งก็เป็นช่องทางการสื่อสารที่ได้ผ่านการกลั่นกรองทางความคิดและอารมณ์มาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าได้ถกเถียงกับใครก็ตาม เธอก็จะเถียงไม่ทันอย่างแน่นอน ก็จึงไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะคู่ควรกับหนุ่มใจร้อน ปากไว พูดไม่คิด หรือจอมเถียง แต่ทว่าก็เหมาะกับหนุ่มที่มีความใจเย็น พอที่จะรับฟังกันได้เสมอ และก็พร้อมที่จะอธิบายทุกอย่างได้ โดยที่ไม่ใช้อารมณ์ครับ ประเภทที่5ก็คือเป็นคนที่ช่างสรรหาความตื่นเต้น แต่ไม่หวาดเสียวจนเกินไป สาวโลกส่วนตัวสูงโดยมากนี้ แม้ว่าพวกเธอนั้นก็มักจะพึงพอใจกับการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเธอจะไม่ต้องการฉีกแนวสักครั้งในชีวิต แต่ทว่าความฉีกแนวนั้นก็จะต้องพอให้หัวใจพองโตเล็กน้อย ก็อย่างเช่นมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ หรือก็อาจจะทำให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ แต่ก็จะต้องสวยงาม และก็อยู่ในระดับที่พอดี ไม่หวาดเสียวจนหัวใจวาย หรือทำให้รู้สึกหวาดระแวงจนผิดบาปมากจนเกินไปครับ ประเภทที่6ก็คือคนที่ไม่สรรหาวิธีผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมาย ก็เพราะว่าผู้ชายที่จะทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นได้สำหรับสาวที่โลกส่วนตัวสูงนั้น ก็ควรจะต้องเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างประพฤติดี มีศีลธรรมดี จะต้องไม่สรรหาเรื่องอันตรายมาให้ปวดหัวอยู่เรื่อย ก็เพราะว่าสาวที่โลกส่วนตัวสูงนั้น เขาก็ค่อนข้างมีนิสัยย้ำคิดย้ำทำครับ และก็มักจะยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ใครที่ชอบทำให้เธอหวาดระแวงว่าวันวันหนึ่งจะไปหาเรื่องอะไรมาบ้าง ก็จึงไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันครับ ก็เพราะว่าหากอยู่กันไปก็ต้องมาหวาดระแวงกันแน่ ให้ได้มากที่สุดก็เป็นได้เพียงแค่เพื่อนสนิทก็เพียงเท่านั้นครับ ประเภทที่ 7 ไม่มีวิถีชีวิตที่ซับซ้อนแข่งขันกับใครมาก ก็เพราะว่าสาวโลกส่วนตัวสูงโดยส่วนใหญ่นี้ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ติดบ้านครับ แม้จะมีใครมาชวนไปทำเรื่องที่มันตื่นเต้น แต่ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนนิสัยความรักสงบของพวกเธอได้ ฉะนั้นแล้วหนุ่มที่จะมาเป็นแฟน ก็จึงจะต้องเป็นคนที่ไม่ขัดใจวิถีเดิมที่เคยเป็นอยู่ ไม่ทำเรื่องที่มันง่ายให้เป็นเรื่องยาก ไม่แข่งขันอะไรเยอะ พอใจในความสุขที่เป็นอยู่ครับ 8. มีรสนิยมที่พอประมาณ สาวโลกส่วนตัวสูงโดยมากนี้ แม้ว่าพวกเธอจะรักสงบ เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง มักไม่ค่อยเข้าสังคม แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกเธอเป็นสาวเฉยเชมไม่ทันคน ก็เพราะว่าลึกๆแล้ว ก็ช่างเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์เก่ง ดังนั้นก็จึงถือได้ว่าเป็นคนช่างเลือก มีรสนิยมพอประมาณ หนุ่มๆที่พอจะเข้ากันได้ดีนั้น ก็จึงจะต้องเป็นคนที่มีรสนิยมในการใช้ชีวิต ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบรนด์เนมไว้ก่อน แต่ก็จะต้องเป็นคนที่ช่างเลือกเหมือนกัน ก็คืออยู่แบบเรียบๆแต่ก็หรูได้ครับ ประเภทที่ 9 จะต้องเป็นคนที่ไม่ติดมือถือ หรือเอาแต่ใช้ชีวิตในโลกโซเชียลมากจนเกินไป ก็เพราะว่าความสำคัญของเวลาที่มีคุณภาพ ก็เป็นสิ่งที่สาวโลกส่วนตัวสูงนั้น ก็ค่อนข้างจะซีเรียสกันมากๆครับ ก็ลำพังตัวเองก็เป็นคนชอบทำอะไรเงียบๆอยู่แล้ว และถ้าต้องมาออกเดทกันไปกินข้าวด้วยกัน แต่ถ้าว่าบรรยากาศก็ต่างคนต่างเล่นมือถือ ต่างคนก็ต่างจกมือถือมาเล่น ไม่สนทนาใดๆกันเลย ไม่แลกเปลี่ยนหัวข้ออะไรกันเลย ชีวิตคู่ก็ส่อแววล่มได้อย่างแน่นอนครับ ก็เพราะเนื่องมาจากไม่สะสมเวลาที่มีคุณภาพให้แก่กันนั่นเองครับ ประเภทที่ 10 ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็จะต้องไม่เจ้ากี้เจ้าการ และก็อาจจะเป็นปมบางอย่างครับ ที่ทำให้สาวใสๆโดยมากนี้ คนหนึ่งก็ก่อกำแพงเป็นสาวโลกส่วนตัวสูง ก็เช่นเจอแต่คนที่แย่ๆมาจนเข็ดขยาดกับการเข้าสังคม หนุ่มที่จะเข้ามาทลายกำแพงของพวกเธอได้นั้น ก็จะต้องเป็นหนุ่มที่มีวุฒิภาวะสูง ให้แง่คิดดีๆ ให้ความอบอุ่นใจได้ มีความรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ แต่ก็จะต้องไม่ข่มกัน ไม่จุกจิก ไม่ถือตนว่าเก่งกว่าในการได้แนะนำอะไรก็ตามครับ ก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะอยากให้โลกสงบของตนเองต้องมาพังทลายลง เพราะอีกคนมาทำให้วุ่นวายจนเกินงาม แต่ละคนนั้นเขาก็ยังมีโลกส่วนตัวของเขาเองที่คิดว่าสวยงามอยู่แล้วครับ มันก็ดีงามของเขาอยู่แล้ว การที่เราจะเลือกใครสักคนเข้ามาในโลกของเรา แล้วสร้างโลกของสองเรานี้ ก็จะต้องรู้จักเลือก ค่อยๆมอง ค่อยๆพิจารณากันนะครับ ก็อย่าให้ใครมาทำให้โลกของเราหมองลง ทำให้โลกของเราไม่มีความสุขไปมากกว่านี้ ชีวิตของคนเรานั้นมันก็สั้นลงทุกวันครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องการที่จะมีคู่ชีวิต ก็ขอให้เป็นคู่ชีวิตที่เติมเต็มความสุขให้แก่เราได้ในทุกวันครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 30 ข้อดีของการเป็นโสดที่อยู่แบบรักตนเองก็สามารถมีความสุขได้ ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงการหาความสุขที่เกิดจากความรัก ใครว่าจำเป็นจะต้องอยู่กันแบบเป็นคู่เท่านั้นล่ะครับ ในบางครั้งความสุขที่แท้จริงมันก็อาจจะมาจากการที่เราได้ค้นพบว่าแม้ในวันที่เราไม่มีใคร เราก็สามารถจะมีความสุขได้ครับ วันนี้ผมก็จึงขออนุญาตนำเสนอ 30 ข้อดีของการเป็นโสดที่อยู่แบบรักตนเองก็อยู่แบบมีความสุขได้ แถมคนที่มีคู่นั้นถ้าได้รู้ก็อาจจะต้องอิจฉาแน่ๆครับ ก็บอกเลยครับว่าโมเมนต์แบบนี้ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็คงจะไม่รู้ ส่วนจะมีอะไรดีๆกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ 30 ข้อดีของการเป็นโสดที่อยู่แบบรักตนเองก็สามารถมีความสุขได้ ในข้อที่ 1 ไม่ต้องทะเลาะกับใครให้รู้สึกจุกจิกหัวใจ 2. ไม่ต้องคอยกังวลว่าแฟนจะนอกใจหรือเปล่า 3. เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ 4. มีเวลาให้ครอบครัวเพิ่มขึ้น 5. ไปไหนกับเพื่อนก็ได้ ไม่ต้องห่วงว่าแฟนจะให้ไปหรือเปล่า 6. ไม่ต้องวางแผนอะไรในอนาคตมากมายนัก 7. ไม่ต้องมาคอยรายงานใครว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไร 8. ไม่ต้องคอยเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร 9. ไม่ต้องเปลี่ยนค่าโทรศัพท์ 10. เอาเวลาที่คุยโทรศัพท์ไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะ 11. จะเลใครก็ได้ ไม่มีใครคอยมาห่วง 12. ไม่ต้องคอยไปเข้าแก๊งกับเพื่อนแฟน 13 มีเวลาให้เพื่อนมากขึ้น 14 เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาจีบก็ได้ 15 ไม่ต้องคอยคีปลุกให้ดูดีมากนัก 16 ไม่ต้องคอยตอบไลน์บ่อยๆ 17 ไม่ต้องคอยปรับเปลี่ยนตนเองเพื่อใคร 18 ไม่ต้องคอยกังวลว่าแฟนแอบโกหกอะไรอยู่หรือเปล่า 19 จะรู้สึกรักตนเองมากขึ้น 20 ไปไหนมาไหนก็จะคล่องแคล่ว 21 ไม่ต้องกลัวว่าจะอกหักเมื่อไหร่ 22 ไม่ต้องคอยตามจิกใครให้เหนื่อยหัวใจ 23 มีทางเลือกให้ตนเองได้เสมอ 24 ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนจะไม่ชวนไปเที่ยวหรือเปล่า 25 คิดถึงใครก็ได้ ได้ที่ได้หลายๆคนด้วย 26 นอนท่าไหนดิ้นท่าไหนก็ได้ 27 จะกินอะไรก็ได้ไม่ต้องคอยถามแฟนว่ากินอะไรดี 28 อยากทำอะไรตื่นนอนตอนไหนก็ได้ 29 ไม่ต้องมาคอยบอกใครว่าฝันดีทุกคืน 30 แต่งตัวเซ็กซี่อยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้ ไม่ต้องมาระแวงไม่ต้องมากลัวว่าใครจะว่าครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ